본 순간부터 눈을 뗄 수가 없었어. 이 세상 하나뿐인 너 처음 봤으니까 빠졌으니까. Then you got me sinking low. 사랑이란 단어로 썸도 아닌 썸을 타며 행복한 줄로. 친구들이 다들 바보래. 사랑 표현 못한 벙어리. 한 번도 안 해봐서 어떡해. Honestly. 'Cause one, two, three. 중요한 건 you and me. 내 곁에만 있다면. Baby, can't you see? 자꾸 쳐다보면 뭘 말이라도 걸어봐. 속마음을 표현해.
เช้าสักไหม หรือว่ายังไม่เช้า กรองกรองเช้าแล้วครับ ผมตอบให้ เฮ้ย ใครตอบเนี่ย อียังหลอนเมื่อคืนที่ไปเจอผีที่ปลอมตัวเป็นกลุ่มญาติของฉันอยู่เลยอ่ะเอ้ยลืมไปว่ามีกล้อง นี่ฮัมสวัสดีค่ะ นี่ไอติมเองใครจำได้บ้าง ผีที่ปลอมตัวเป็นญาติของไอติม เจอผีตอนยิมหา รู้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ เฮ้อแค่บ้างสันเป็นไอติมแล้วนะ เช้าแบบนี้นี่ทำยังไงดีเนี่ย ฝนก็ตก ใช่แล้วสิ่งแรกที่ดีที่สุดคือการอาบน้ำหวังว่าน้ำมันจะไม่ร้อน เอ้ยไม่หนาวนะชินไปซะขนาดนี้จริงๆ หลอนขนาดนี้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จกินข้าวเสร็จไปเที่ยวเสร็จเลยไม่ใช่ถ้าทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็ไปศาลเจ้าดีกว่า ให้คุณป้าปลดปล่อยไม่ใช่สิปลดปล่อยอะไรเร็วไม่ใช่หมอผีนะคะแต่ว่าถึงแม้ว่าเขาไปพูดทำนองของเขาเขาก็ดูสบายใจ วันนี้วันหยุดจะใส่ชุดเลิศๆก็ไม่ใช่นะใส่ชุดสุภาพ แต่ว่านะชุดสีแบบนี้มันแปลกๆดีนะทุกคนที่ถ้านั้นก็เปลี่ยนสีเป็นสีนี้เองเอาดีกว่า สีเขียวสีฟ้าอ้าวเฮ้ยไม่สุภาพเลยไม่สุขภาพเลยนะทุกคนชิมแม้สีแบบนั้นนะโอเคไปก่อนดีกว่านะต้องไปสัญญาเพื่อความฝนตกทำยังไงดี ไม่น่าใช่ปัญหา เพราะว่าแล้วก็วิ่ง อ๋อ ทุกคนฉันย้ายเมืองนะ ฉันก็เลยไม่ได้เอาสิ่งนี้มา และฉันก็ได้รถด้วย อย่างเท่เลย เออ ฮะ คือเห็นมัน เอ้ย ระวังด้วยนะเด็ก รถกำลังมา ทำไงดี โอ้ อันน่ะ เป็นไงบ้าง ฮะ ไม่โดน ผีหรือเปล่าเนี่ย ใช่สิ ไม่น่าโดนหรอกนะ เอา เป็นอะไร น้องก็เป็นอะไรนี่ ที่นี่มันอันตรายนะ โอ้ย อันตรายแล้วมันกับ น้องบอกไปแล้ว เอ๊ะ ไม่ไปไหนเลยเหรอเนี่ย สังหรณ์ไม่ดีแฮะ ไม่เป็นไร เถอะ ถ้านั้นไปก่อนดีกว่า ไปที่ศาลเจ้า โอ๊ย เดินชน นี่หลอนจริงๆ เลยต้องรีบไปแล้ว ป้าคะ อะไรเหรอจ้าลูก เออ ป้า ป้า ช่วยปัดเป่าหน่อย เออ โอเค เดี๋ยวป้าปัดเป่าให้เองนะ จ่ายมาเท่าไหร่หรอคะป้า เออ จ่ายมาประมาณ 1,000 เยนจ้า โอเค นะโมตัสสะ ป้า ถ้าต้องท่องเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายแบบนี้ ป้าก็บอกตั้งนานสิ หนูก็ท่องเป็นนะ ไม่ใช่ นะโมแต่ทำใจเราต้องไปเจอพี่ยู โอ้ย พี่ได้ยังไงเนี่ยพี่ นี่ป้า ป้า ร้องแบบนั้นได้ยังไงนะ เพลงนั้นนะป้า นะโม ขอให้สิ่งชั่วร้ายออกไปจากโลกนะ สาธุ โอ้ย ไม่มีความพิเศษเลยนะ มาแบบนี้ตัวเองก็ไม่ต้องมาตั้งนานแล้วแหละ ไปดีกว่า ขึ้นรถ โอ้ โอเค ยูมาแล้ว ชื่ออย่างกับในเมืองเก่าที่เคยไปอยู่เลยแฮะ ต้องการอะไรไหมคะ ต้องการหรือ โอ้ ไม่คลิก โอ้โห เมนูเหมือนกัน หรือว่ามันจะเป็น อ๋อ หมายถึงตรงไหนนะคะ อ๋อ หรือว่าที่นี่คือสาขา 2 ของยูมาร์ท ใช่ค่ะ อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่เมืองเก่าค่ะ วังถลางค่ะ เดี๋ยวก่อน แบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไร ก็นึกว่าจะมีเมนูใหม่ซะแล้ว ถ้านั้นเอาข้าวกล่อง แล้วก็กาแฟ ไว้โอกาสหน้ามารับบริการนะคะ โอ้ เป็นมือใหม่หรือเปล่าเนี่ย ไปดีกว่า เมืองนี้อยู่ยิ่งหลอนเนาะ โอเค มาถึงที่นี่แล้ว ว่าแต่เราจะซื้อของมาทำไมเนี่ย ไม่เป็นไร ซื้อมาแล้วก็กินไปเลยกัน อย่างไม่สั่ง อร่อย ที่จริงนะฉันมาทำงานโอทีที่นี่ ไม่ใช่ มาทำงานเฉยๆที่นี่ต่างหากแล้ว ต้องคุยกับลูกค้า ทำงานทำงานได้อยู่หนึ่งนั่นแหละ โอเคนะคะ เฮ้ย จะได้รู้จักเลยว่า เด็กคนนั้นน่ะ ทำไมเขาถึงต้องไปยืนตรงถนนด้วย งงให้เหรอ ไม่เป็นไร อะไรกันเนี่ย โอ้ย เวียนหัวแล้ว เฮ้ย แต่ว่าลืมไปอีกแล้วว่ามีหน้ากล้อง สวัสดี ไม่ใช่ ฝึกใหม่อีกได้ไหมเจ้าแมว โอ้สิ อยากฝึก สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่ากันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอตัวไปกินข้าวมันไก่ เหมือนข้าวแกงเลย ไม่ใช่ข้าวมันไก่นะ ไปก่อนนะ เก้าอี้บอกว่าไม่ให้นั่งกิน ยืนกินก็ได้ บ๊ายบาย